Pyre to Brimstone, assault and secure mission has been administered by command.
โอเคครับ ผม ไม่แป๊บนึงนะ
Carry out the objectives as ordered. Pyre out.
ผมดูก่อนคือตอนนี้คือผมไม่รู้จริงผมจะทำยังไงเหลืออยู่2คน งานดีฮะ มีคนที่3แถมมาให้ อันนี้พูดคำเดียวฮะว่า crap โอ้ boy แค่คำเดียวครับโอ้ boy เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนนั่งยองยองยิงยองยอง ยิงไปเพื่อนยองยองไป ระวังระวังเพื่อนมันโอ้shit me crap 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 โอ้ man ไม่รู้ทำไงเหมือนกันขนาดนี้ปักก่อนหนึ่งอัน
Area is secure. Good job, Brimstone 1.
จะจอ บิมโซนวัน
Load and rearm before heading out.
<laughs> แป๊บ หนึ่ง ขอเวลาเคลียร์หน้าแป๊บขนาดนี้ข้างหน้ามันเยอะแยะเต็มไปหมด รอจับ ใส่เกลือจะรอบโซนมาหนึ่งถอยก่อน โอ้เพลอตรงนี้พอดี โอเคเยี่ยมฮะ โอเค เล่นอยู่3คนงานดีฮะงานดีอีกแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เติมเลือดก่อนเลยขนาดนี้
Brimstone 1, hang in there. ARC data collection is reading at 50%.
อะไรเนี่ยทำไม Arc Data Collection มาจากไหน
Be advised, systems indicate erratic threat levels have risen.
ใจไม่ ได้หรอกมัน ทับซ้อน ต่อไปก็ Field Power Generator โอ้งานหยาบไปแล้ว
Salvage these field power generators in this sector.
ครับงานหยาบเราเล่นกันอยู่3คน ตะเภากับเรา3อีกแล้วโอ้ my god ขนาดนี้ อ่ะกระสุนหมด What the ขอเวลาฮะแอม โอ้แป๊บนึง มันลุมผมอยู่ในฐานแย่ๆจริง ไม่ได้วิ่งออกไปไหนเลยอย่าจริงอย่าให้เพื่อนเราไปก่อนแล้วกันขนาดนี้ ปฏิบัติการกะเพราตะเรา3โอเคไป โอเคไปเลยกันดีกว่า โอเคมี3เครื่องโอเค ในคุ้มกันแค่เท่าที่พอคุ้มกันได้แล้วกัน ยูนิตที่คิดว่าคุ้มกันให้มันดูแบบง่ายหน่อย ผมเคยขึ้นมาฝั่งนี้นะเนี่ย ว้า ว
Arc is at 75%. We're almost there, Brimstone 1.
ฮะ 75% โอเค เตรียมพร้อมรับแรงกระแทก มันมาละ โอเค แป๊บนึง พยายามซ่อมให้เครื่องนี้ทำงานต่อไป เล่นกันอยู่3คน <laughs> ทำงานเท่าที่ได้ ไม่เป็นไรเครื่องนึงรันเรื่อยๆ โอเค ให้มันรันแบบป้องกันเป็นเครื่องไปแล้วกัน เพราะในเมื่อดูสภาพแล้วเราว่าเพื่อนเราเองก็ไม่น่าไหวเหมือนกันจะเจียดันอะไรเยอะ แล้วเล่นจนถึงจบนี้ถ้ามี3คนอยู่นี่ผมว่างานเข้าอ่ะ <laughs> โอกาสการสำเร็จนี่ยากมาก บันหนึ่ง โอ้ครับบวกครับมี ครับมี DS ขนาดนี้เอานี่ก่อน โอเคผมซ่อนไว้ก่อนแล้วกันโอ้ยบันหนึ่งไม่ไหวแล้วบันหนึ่งวางนี่ก่อน ถ้ามาถึงว่าต้องรีบวางขนาดนี้ My God My God My God โอ้โหโอ้โหมันไหนเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหเยอะมากเยอะมาก ครับผมว่าบีคอนอันเดียวกันไม่ทันว่ะ ไม่ไหว เยอะเกิน <laughs> เยอะเกินจะรับไหวโอ้ครับมี โอ้ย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  ที่ เพื่อนถอยมา ระเบิดไฟ แต่กันอยู่3คนมันจะเหนื่อยยากตรงนี้แหละมาแต่ผมล่อมาเอง มาตรงผมเยอะๆที่ไม่ต้องไปทางนู้นอ่ะ damage ลืมไปว่ามันทะลุอันนี้มาถ้าผมไม่ยืนห่างๆ แป๊บนึง ปักให้เพื่อนก่อนหนึ่งอัน ตีดโอเค เปิดได้จะปักยาจริง โอเค แป๊บนึงมันยิงไม่ทันจริงมันเยอะมากเยอะเหลือเกิน โอเคขอบคุณนะเพื่อนที่วางนี้ให้ มันเยอะเหลือเกินแป๊บนึงต้องคุมสถานการณ์ก่อน วายกอด โอเคมีคนซ่อมให้ฝั่งนู้นเยี่ยม
Hey, Brimstone 1, let's reload and push forward.
โอ้โห เล่นกันอยู่แค่ นี้ 3 คน
Up now.
<laughs> ตายตายตาย <laughs> นี่แหละฮะเป็นหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นมันก็อย่างนี้แหละ MI Unit Mobile Infantry ฮะ เดี๋ยวน้อง gunner มาจากไหนเนี่ย แป๊บนึง กวาดให้ไม่ได้ก่อน มีโอกาสจะวิ่งออกไปเลยเนี่ยตอนนี้ จากแครปมีเดี๋ยวสะพายจุดต่อไปอยู่ไหนอยู่โอ้โหไกลอันเนี้ย เลยกันอยู่3คนอ้อ เจ็บ
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
โอเค ไป อันนี้คือต้องพึ่งทีมเวิร์กอะ ไป หนึ่ง
Salvage these field power generators in this sector.
เพื่อน อ้อ ชิดระเบิดไฟ
Vital signs.
โอ้ยจะปาตายทำไมผมโดนตลอดเวลาเนี่ยแป๊บนึงขอเวลาเคลียร์ก่อนเคลียร์ประกันมาหนึ่ง ประกันมันเยอะ โอเค ขอเวลาเคลมประกันมาหนึ่งประกันมันเยอะเหลือเกิน อ๋อ แป๊บนึง reload ก่อน reloading โอเค แป๊บนึงปักแป๊บ ตีดโอเค โอเค โอเคเอาพินลัมมา อ่ะเอาเพื่อนเราไปอ่ะ เพื่อนจะได้ใช้มากกว่าโอ้ my god แคปเพื่อนเพื่อน อ้า ไม่ไหวปืน reload ไม่ทัน โอ้และ repair generator เพิ่มอีกตัวหนึ่ง งานดีแล้วหนึ่งแต่ผมต้องมาช่วยคนคนนั้นมาก่อน ต้อง focus fire กันหน่อย เมื่อกี้คือ Tiger มันมาแล้วผมแบบไม่ทันเห็นจริงๆ โอเคไป ลุย
Better.
medic อะไรไม่มี <laughs> ไม่มี medic เดี๋ยวผมไปวาง medic ให้ที่นู่นแล้วกัน My god อะไรมาเนี่ย โอเค ไป ไปเครื่องบน เครื่องบน เครื่องบน อะไรเนี่ย โอเค ซ่อมเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ไม่แก๊สนี่หว่าผมไม่เคยสังเกตแจ้จริงอันนี้มันคือถังแก๊ส <laughs> ถังแก๊สติดกับ generator โอเคแต่แล้วก็มีคนเพิ่มมาหน่อยเมื่อกี้เล่นกันอยู่3คนนี่ปวดใจฮะ <laughs> คุมกันบอกค่อยไหว มาผมปักนี่ให้ ระเบิดไฟไปเลยลูกหนึ่ง โอเค ผมปักนี้ให้อยู่ ครับมีเดี๋ยวช่วยคนล่างก่อน ฉันไปแค่กลาดวะกลาดช่วยฉันกลาดเข้าไปช่วยให้นั่นไหน นิดๆหน่อยๆ คามาถึงว่าจะเล่นแบบคนน้อยขนาดนี้เนาะ วัด อ่ะเดี๋ยว <laughs> ผมได้ไปซ่อมมันนี่เฉยเลย ไปซ่อม health beacon ไม่ได้ว่าแล้ว health beacon มาซ่อมได้ด้วยเหรอ โอ้บอยมันมาละ ครับมิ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  มันมากันแล้ว เพื่อน ครับมันยิงไม่ทันขออภัยมันเยอะเกิน มันยิงไม่ทันจริงๆขนาดนี้ โอเค ติดสตาร์ตต่อ อะไรกันเนี่ยทำไมมันมีแต่แขกมาหาผมเพียบเลย ไม่มีแต่แมลงมาเต็มไปหมด ขนาดนี้เหลือปืนพกอย่างเดียวแล้วครับท่าน กระสุนผมหมดแล้ว ขออภัยด้วย โอ้ยโอ้โห เหลือแต่ปืนพก
AO is secure.
เหลือแต่ปืนพก
Keep the pace, Brimstone 1.
ยื้อชีวิตฮะยื้อชีวิตด้วย
Reload and push forward.
ปืนพก
No letting up now.
อันนี้คือมาติยาสอันนี้คือประเด็น
We are seeing a large amount of enemy activity in your AO. Base construction is a go.
Best construction is a go move โอ้เพียบเลย มายืนตรงไฟกับผมนี่ มา
Be advised, Arachnid threat levels have risen.
มานี่เลยฟัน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  ได้ผลไม่มากก็น้อยอะ <laughs> more or less ฟัน <laughs> ฟัน ไม่เลียแท็กกันอย่างเงี้ยแหละ ชิดมิ ไม่อยู่ฝั่งนี้ด้วย
Multiple contacts. We got
ชิดมิเยอะ กระสุนผมหมดแล้ว สู้ด้วยอะไรไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วขนาดนี้ ว้าวมันยิงเฉียวหน้าผมลงไปข้างล่าง แป๊บนึงผมพยายามถ่วงเวลาให้อยู่ <laughs> สู้ชีวิต <laughs> เอาโล่นี่แหละไว้ป้องกันสู้ชีวิตไว้ สู้ชีวิตไว้ก่อน ใช้มีดไปทดสอบไปแล้วกัน 1 2 3 2 3 4 4 5มีคนช่วยยิงผมช่วยผมยิงหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ 1 2 3 4 5ก็ประมาณ5ทีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ไม่ใช่ mace ด้วย ถ้าเป็น mace นี่มันน่าจะตบมันกระเด็นได้บ้าง แต่ไอ้นี่คือมันคือมีด คือ knife ขนาดนี้ this knife only เลย <laughs> เล่นกับ this knife only เลยแย่จริง โอเค ผมเป็นคนหนุนให้อยู่ด้านบน โอ้บอย โอเค ปืนกระสุนผมก็ไม่มี เพื่อนจะหยิบอะไรก็หยิบไป แต่ผมไม่มีกระสุนปืนแล้วขนาดนี้ โอ้ยยังไม่รู้เราจะไปที่ Mobile HQ ไหวไหม เหลือคนกี่คนเนี่ย เหลืออยู่4คน งานดีเหมือนเดิม ครับมีปะนึงหลังมาแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียงเมื่อกี้ ได้ยินเสียงเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีเวลา ขออนุญาตหยิบมากระสุนปืนไม่มี โอ้ครับ แล้วเพื่อนรวมผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god ไม่ต้องเลย เล่น hard กันอยู่ 3-4 คน มีคนที่5มาเสริมให้ เออ ดีฮะ เอาเข้าไป คนสกอตตี้บอยอีกแล้วล่ะ โอเค สุดแล้วก็เล่นกันอยู่5คน
Brimstone 1, mobile headquarters location is established.
ลำบากแล้วกาดี
Stand by for the ARC, ETA 1 minute.
อาร์คลงไหนวะ
Loaded up with the payload, Vulture 1 on the way.
อาร์คลงฝั่งนู้นโอเค
Clear the drop zone.
สร้างบังเกอร์รอบอาร์คเลยงานนี้
Payload is on the ground. Vulture 1 is returning to the Gurren.
งานนี้สร้างบังเกอร์รอบอาร์คเลยเอาเดี๋ยวแล้วเพื่อนทำอะไรเนี่ย อ๋อ สร้างเป็น2แนว โอเค เข้าใจ เข้าใจ คุณเอโมเข้ามาจอย โอเค มี7คน 8คน โอเค เฮ้ย อุ่นใจหน่อย เมื่อกี้เล่นกันอยู่ 3-4 คน <laughs> เล่นกันมาได้ไงไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ตาย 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 ผมอัดอยู่ปะเนี่ย อัดอยู่ โอเค ผมนั่งงงเลยเนี่ย เล่นกันอยู่ 3-4 คนตอนแรกนี่ โอ้ย ตาย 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 ผมกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดอีกเนี่ย เดี๋ยวรีบสร้างเรียบร้อยก่อน ไม่งั้นอาจจะงานเข้าได้ฮะขนาดนี้
The base is under attack in the eastern quadrant.
Eastern Quadrant โอเค โอเค เรียบปิดเรียบร้อยฮะก่อนที่งานจะเข้าฮะตอนนี้ แต่ผมเชื่อว่างานเข้าแน่นอนอีกไม่นานเนี้ย เพราะว่าเขาใช้บังเกอร์อุดพร้อมกับเปิดให้แนวกลางเป็นอันนี้ อ๋อโอเคฉลาดดี ใช้ได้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  รีบสร้างรีบสร้าง
Where are all the turrets?
ไม่รู้เหมือนกัน มีการวาง turret บ้างหรือยังผมเองไม่ทราบ ไม่ได้ดู
30-second warning before the arc slams.
ตรงนี้บ้างแล้วกันนะ turret โอเค โอเคฝั่งนี้น่าจะงานจับระดับหนึ่ง turret อยู่ฝั่งนี้
10 seconds. 10 seconds until the arc is activated.
10 วิ 10 วิ เอาเป็น มุมนี้แล้วกันนะ
Connection active with the Ark. Ground wave from the Ark stirred up some of the Horde.
โอ้บอย
Hostiles are en route to the Ark now.
งานเข้า แน่นอน ยอมรับเลยว่างานเข้าแน่นอน 100%
Be advised, arachnid threat levels have risen.
โอ้ครับ ตอนนี้ขึ้น Twin MG ก่อน อันนี้ก่อน ยิงกาดหน้าก่อน โอ้ชูดไทเกอร์ โอเค ผมไม่เห็นว่าแกนาเดียอยู่ไหน ตอนไม่แกรัวไปก่อนขนาดนี้ โอ้ กันฝูงกันอย่างนี้ ผมจะเป็นลม ถ้ารัวไฟฟ้านี่แตกเมื่อไหร่นี่คืองานเข้าอ่ะก็คือหลุด รัวแน่นอน มันต้องมีคนคอยซ่อมบังเกอร์นี้ด้วย แป๊บนึง โอ้ยไม่มีใครซ่อม โอเครั้วไฟฟ้า โอเคซ่อมบังเกอร์
Arsenal 25%
โอเคต้องคอยซ่อมไฟฟ้ากับบังเกอร์ไว้ฮะเพราะไม่งั้นคือถ้าแตกทีนี่คืองานเข้าอ่ะ โอเคซ่อมไปซ่อมไปก่อน ผมต้องซ่อมจุดยืนเอาไว้ โอเค โอเคแล้วก็ยึดตำแหน่งไว้
The base is under attack in the western quadrant.
ชิดไหม ชิดเฮ้ยพังแล้วด้วยชิดแปลงละ โอเคเดี๋ยวคนซ่อมให้ แต่ว่าผมขึ้นมาปืนดีกว่า โอเค พยายามยิงกลบให้อยู่กลบทำไม่ได้
Under attack in the northern quadrant.
มันอยู่จากไหนเนี่ยมองไม่เห็น
Scanning, Brimstone 1. We're reading that the Ark is halfway to completion.
อยู่นู่น โอเค อ่ะซ่อมบังเกอร์ก่อน บังเกอร์จะพังอยู่แล้ว ผมรีบเคลียร์บังเกอร์ตัวเองเลยโดยด่วนเลย โอเครถไฟฟ้าพร้อม ป้อมปืนพร้อมโอเคแค่นี้แหละ โอ้ครับระเบิดไฟก่อนเลยลูกนึง มานี่เลย โอ้ my god โอ้ครับ ยิงกดทำไม่ได้อยู่
Under attack in the northern quadrant.
แป๊บนึง
Ark is at 75%. We're almost there, Brimstone 1.
โอเคร่วง โอ้ thank you ฮะ <laughs> ขอบคุณที่ช่วยซ้ำให้ โอ้ยแต่ฝั่งนู้นน่าจะแตกมาเนี่ยเพราะว่า อาร์คเสียหายไประดับหนึ่ง อาจจะโดนแค่แกนาเดียเฉย
Breach on the south.
ฝั่งนี้นี่คืออุดรูกันเต็มที่มาก โอ้โห อีกวันนั้นบังเกอร์นี่ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่บังเกอร์นี่ยันประกาศสุดท้ายแล้ว โอเค บังเกอร์จะพังอยู่แล้ว
The base is under attack in the northern quadrant.
แคบมี เอ้ยชีดชีดพังบังเกอร์พัง
All data collection has been completed.
บังเกอร์พังแล้ว
Pack it up, Brimstone 1, and prepare for extraction.
<laughs> วันนี้การกันแนวสุดท้ายเลยเนี่ย
All received. Vulture 1 inbound for pickup.
โอ้จะวันบินบ้าเพื่อพิกอัพโอเค โอเค
Move it to the LZ, troopers.
อ้าวครับ
Hustle up.
แนวนู้น โอเคเพื่อนรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปรีบวิ่งไป ยิงหลังไปยิงหลังไปอ้อโอ้โหผมกระเด็นไปด้วยก็ดีเหมือนกัน เอ้ยเดี๋ยวอ้อโอ้โหติด ดันติดข้างพอดี เช็ดเพื่อนรีบมา ผมปักนี้เลยแล้วกัน เช็ด reload ขอโทษ reload อีก เพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมามันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้เพื่อนมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ค่อยได้ ผมพยายามยื้อตัวเองอยู่ คนถอยคนนั้นถอยไป มันมาติยัสมันตายนะเฮ้ย ที <laughs> เดียวตาย อยู่กัน7คนเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมด โอเคดีที่ว่า Health Beacon มัน พอจะช่วยเราไว้ได้บ้างยันชีวิตเราไว้ ไม่ให้เราตายอย่างรวดเร็วนะโอ้ย วิ่ง <laughs> วิ่งแล้วนะไม่ไหวถอย
Let's go, let's go, let's go.
ไม่ไหวฮะโอ้เยอะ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  ไม่ไหวจริงฮะเมื่อกี้ เล่นกันอยู่ไม่กี่คน แล้วทีมงานตายกันหมดเลย มี9คน <laughs> เล่นตอนแรกมี3เพิ่มมาเป็น4นิดๆตอนหลังบวกมาเป็น9หนีกลับบ้านได้5ที่เหลือตายเยี่ยมอะ <laughs> มันเป็นแมตช์ที่ผมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วกันโอเค เดี๋ยวผมไว้เจอกัน part หน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายว้า300กว่าตัว เยอะ เยอะแยะไปหมดตายไป2ทีโอ้งานดีฮะ